ซื้อกระเป๋ากระเป๋าในประเทศ
อืมเพิ่นเออมีบ่ล่ะ
เดี๋ยว เอาเก็บเก็บของก่อนโอเค
ชาแนลสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่ที่ได้มามือนี่เพราะว่า แว่นมันหักแล้วแล้วแล้วจังซี่นี่
อืม ดวงเขากับสมพงษ์กัน
ซ่อมได้บ่
จ้าเดี๋ยวพี่สิโทรบอกว่าเป็นหยัง
ว่าเออต้องเปลี่ยนอันนี้เด้อเปลี่ยนอันนี้เด้อราคาเท่านี้เด้อโอเคบ่จังซี่นะ
จ้า
ครับแว่นมันหักจังซี่ครับเฮาก็เลยมาซื้อใหม่ ห้าขวบเมื่อ อ๋อลืมบอกเราอยู่ที่ร้าน
ออปติกสแควร์ขอนแก่น
Optic Square ขอนแก่นครับสำหรับท่านใดอยากซื้อแว่น
อืม
มาที่เซ็นทรัล
ขอนแก่น
ชั้น
สอง
Optic Square อยู่อีกนี่ไหนวะ
ใช่ ตรงข้ามวุฒิศักดิ์
ตรงข้ามหมอวุฒิศักดิ์เออนะครับมือนี้แว่นห้างครับ
จ้า มีทุกสาขานะคะ ทุกเซ็นทรัล
นี่มาซื้ออันใหม่ อันนี้ซื้อในราคา หกพัน บาท ใช่ไหม
จ้า หน้าอันนั้นเลยค่ะ
เออหน้าหน้า
หน้าแบบซิบๆเลย
ทิปเลยเออต่อพี่เขาลดให้สุดๆซื้อใหม่ครับ หกพันบาทครับ
สุดๆแล้วค่ะหมื่นกว่าบาทนะคะลดเหลือหกพัน
หมื่นกว่าบาทครับ สุดยอดอันนี้ก็ส่งซ่อมครับอันนี้จะส่งซ่อม ใช้เวลาเดิมเนินการประมาณ
หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนแต่ว่ายังไงก็จะโทรแจ้งก่อนหรอก
ใช่ ใช่ค่ะใช่
ได้ไม่ได้ก็ว่ากัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่ขอดูก่อน
มันเหมือนแบบถ้าเราส่งไปเวลาส่งกลับเราต้องเสียค่าส่งนะพี่
นี่ครับ Super W Black
ค่ะ รีวิวเว็บ
นะครับเสียค่าส่งนะครับเวลาถ้าเราซ่อมเขาซ่อมไม่ได้หมายถึงว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนเขา
ไม่ไม่เขาของ
เราต้องเสีย
ของพี่เป็นอยู่บริษัท
Classic Black นี่ครับ
ส่งเข้าถึง บริษัทแล้วก็เขาจะดูแลให้ว่ายังไง
I just bought a new my sunglasses Super W Black
ผมเคยเอานาฬิกามาซ่อมไงแล้วแบบ มันโดนถอดอะไหล่ข้างในไปหมดแล้วผมส่งไป
ไม่อันนี้ไม่ได้ค่ะอันนี้
ผมส่งไป
ใบรับประกันครับ warranty card
แล้วเวลาเขาจะส่งกลับมาผมต้องเสียค่า ส่งให้เขาไหม
six thousand baht or is about two hundred
ไม่ค่ะ ของพี่ต้อง โทรแจ้งลูกค้าแล้วก็ของพี่
no one hundred and fifty dollar
จะทำการส่ง
ถือถือว่าโอเคนะพี่เพราะว่า
one hundred and fifty dollar
ผมเจอแบบผมมาส่งข้างล่างนี่แหละ
no one hundred and seventy dollar
จ้ะ
พาใครชื่อพา
พี่ค่ะ
โอ้ยได้เท่าไหร่เนาะส่วนแบ่งนี่เนาะ
<laughs> นี่เจ้าถามผู้นี้ได้ตอนไหน
คอมคอมมิชชั่นเนาะคอมมิชชั่น
บาดเจ็บบาดเจ็บวันนี้บาดเจ็บ
เออนี่แหละเจอ
บาดเจ็บเลย
จ้ะ อยู่ channel ไหนจ้ะ
คอมมิช HugAsia
HugAsia
ใช่
อ๋อ
มาซื้อแว่นร้านออปติกสแควร์
อืม hugAsia ติดตามได้ป่ะจ้า
ได้ครับ จะไปหาดึกระเบิดใส่กันเท่านั้น
อ๋อว่าว่าเบิ่งสิ
แนะนำครับสำหรับท่านใดต้องการแว่นตาแฟชั่นสวยๆ หลากหลายยี่ห้อ Ray-Ban มี
มีทุกยี่ห้อแบรนด์เนมชั้นน
อีบิสุมี
อีซูซุมีฟงดี้
คาย
อิชเบอร์ลิน มีทุกยี่ห้อครับ
คายกุชชี่
Got everything every brand
มันอ่านว่าอะไรแท็กไฮเออร์
Tag Heuer วันนี้มาซื้อ Super W black
ำลดไปแล้วหกหมื่นค่ะ
ฮะ ฮะจริงเหรอ
ไม่เล่น
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ให้เขาดูไม่ให้เขาดู
วันที่
ของแท้ป่ะนี่
พันเปอร์เซ็นต์ค่ะ ร้านได้ระบบ ไอ เอส โอ มีคาไซต์อยู่ที่
ใช่เลนส์คาวไซครับ
ใช่
เลนส์คาวไซ
เอาไซส์ต้องพูดแบบ
สุด สุดยอด
แล้วมันต่างจากเลนธรรมดาไหมพี่
มันเป็นเลนส์กล้องค่ะ เป็นเลนส์เยอรมัน
มันก็ชัดอะ
อ๋อ
จ้ะภาพมันจะคมกว่า
ใส่สบาย
ใส่สบายนะคะ อันนี้ใบรับนะคะ
จังไหนกับสิโทเขาเอิ้นว่าอย่างโทเอ่อ
อันนี้ โทรหา
เขาเรียกอะไร อัปเดตสถานการณ์เนาะ
ใช่ค่ะ
ว่าเออน้องได้บ่ได้เท่าไหร่
ว่าเท่าไหร่ ใช่ ถ้าไม่
โอเคบอ
ใช่
บ่แม่นน้องเปลี่ยนหน้าเลนเด้อสามแสน เกี่ยไปรถ เกี่ยไปเปลี่ยนเอาเองรถเด้อ ผมจะถอยวิโก้ดอกสามแสน
อืม
โอเคครับเรียบร้อย
ค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวพี่อันนั้นน่ะ ใบรับประกันอยู่ในนี้
อ๋ออย่าลืมอันนี้
เดี๋ยวเออ
อ่ะเก็บ
โอเคเดี๋ยวพี่เก็บให้
โชว์โชว์อ่ะมีอะไรบ้างโชว์เขานิดนึงว่ามาซื้ออ่ะมีอะไรบ้าง
มีใบรับประกัน
อันนี้ใบรับประกัน
อืม
warranty card อ่ะมีตัวแว่น
ใช่ อันนี้ตัวแว่น
อันนี้อะไร
อันนี้
การันตี
ของเลนค่ะ การันตีของเลน
อ่าเลนส์คาวไซส์ผ้าเช็ดเลนส์
ค่ะ ผ้าเช็ดเลน การทำความสะอาดแว่นล้างด้วยน้ำยาล้างจานนะคะ จะดีที่สุด
สไลด์น่ะ
ใช่ ยาโฆษณาที่ละ
อีหลีป่ะนี่
แม่น
เทเหล่าใส่ได้ป่ะเทเหล่าล่าง
เดี๋ยวเราเป็นแอลกอฮอล์ บ่เรานะมันจะเฮ็ดให้แว่นร่วงกับเหยียบหัก แค่นั้นละ
เพราะว่าเพราะว่าผู้ใส่เมา ใส่โทง
คนขายกับเมาเลย
เออ
ค่ะ เรียบร้อย bye bye
โอเคขอบคุณหลายๆครับโอ้หมานอีหลีว่าปิดจ็อบว่ะมื้อนี้วะ
เฮ้ยไม่ได้ปิดดอก
พอดี เมื่อบ้านพอดี
ฝนตกพอดีไฟดับ นี่แหละ
เนี่ย
ค่ะ เดี๋ยวพี่โทรหานะคะตัวนั้น
ครับผมโทรมายืมเงินอย่าโทรเด้อ
บอสบอโทรดอกจ้าเอาน้ำไปทานด้วยนะคะ
ครับผมขอบคุณหลายๆ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับพี่
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไป
ว่าว่าว่าท่านไปไหนนั่นเลย
เออเขียนให้เขียนให้เพื่อนนะ
เขียนอะไร
HugAsia Channel
อ๋อ
อันเลย
ใน Facebook
ได้ครับ
อันนั้น
ก็อันเดียวกันเด้อพี่
อันว่าใส่กัน
ฮักเอเชียครับ
พิมพ์ก็ได้ก็ได้
พิมพ์ก็ได้
เออได้ได้ครับ
เออ
เข้าไปใน Facebook
ฮักเอเชีย
ภาษาอังกฤษ H U G นี่
H O
U G A S I A
H U
G
H U G
ใช่
ไหน
A
A
S
A S
อ่าอันแรกเลย
รอรอนี่ป่ะ
แมน
โอเค
แล้วใน YouTube กับอันเดียวกันนี่แหละนี่กดไลค์กดไลค์เลยกดไลค์เลยถึกใจเยี่ยม
จ้าจ้าจ้า ขอบคุณค่ะ
ครับนี่ครับ Optic Square
แล้ว
นี่นี่ครับเราหลังจากซื้อแว่นเสร็จแล้วก็
แม่งเล็กเลยว่ะ
โอ้แม่ง
เรดิโอ
แอร์แบ็กคู่ว่ะซูซูกิ
คุณก็สามารถเลือกรับข้อเสนอสุดพิเศษกันได้
ไปหาซื้อติมกินดีกว่า
ก็โชว์กันด้วยค่ะ
โอเคครับ บ๊ายบาย Thanks for watching. Please subscribe to get more new video.